สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดนะครับของ iPhone ราคาประหยัดที่สุดในปี 2026 นี้นะครับ แน่นอนว่าจะเป็น iPhone 13 นะครับ เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ มีการลดราคาพิเศษให้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับ รวมไปถึงการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็เริ่มตั้งแต่ 3,000 ไปจนถึง 5,000 บาทเลยนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับสำหรับ iPhone 13 ส่วนเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับ ปัจจุบันสามารถซื้อได้ที่ราคาประมาณ 13,000 ถึง 14,000 นะครับ เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย แล้วก็เป็นล็อตผลิตใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone ในช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเป็นรุ่นไหนดี มีงบ 5,000 บาทนะครับ สามารถซื้อแบบติดโปรได้ ส่วนถ้าไม่อยากจะซื้อแบบติดโปรนะครับ ก็ราคาประมาณ 13,000 14,000 นะครับ คลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดมาให้ทั้งหมดว่าถ้าจะซื้อ iPhone 13 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดนะครับ ในเรื่องของสเปค iPhone 13 ต้องบอกว่าเป็น iPhone ราคาประหยัด แต่ว่าสเปคยังดีมากๆนะครับ น่าซื้อแล้วก็น่าใช้ในปี 2026 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องหลัง แล้วก็กล้องหน้านะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอดีมากๆ ในเรื่องของสเปคก็สามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ รุ่นนี้ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว กล้องหลัง 2 ตัวนะครับ ใครที่อยากจะซื้อ iPhone ในช่วงนี้ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับสำหรับ iPhone 13 รุ่นนี้ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ สีนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สวย แต่ล่าสุดน่าจะมีเฉพาะสีดำแล้วก็สีขาวเท่านั้นนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ ไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2026 นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Lazada ตอนนี้ก็ยังมีโปร 22 นะครับ ลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ 4 กุมภานะครับ ก็ยังแจกคูปองส่วนลดให้อย่างต่อเนื่องนะครับ มีทั้งคูปองลด 500 บาท ลด 1,000 บาท ลด 10% ลด 20%นะครับ มีแจกให้ค่อนข้างเยอะสำหรับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ ตอนนี้มีการจัดโปร Last Flash Sale ให้ด้วย จากราคาปกติ 19,900 กดสั่งซื้อตอนนี้ลดราคาเหลือ 14,090 บาทนะครับแถมยังสามารถเก็บคูปองส่วนลด 22 นะครับลดเพิ่มได้อีก 1-2,000 ราคาอาจจะเหลือเพียงแค่ 12,090 บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่าน mobile banking นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตรวมไปถึงถ้าอยากจะผ่อนได้ 20 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ704 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับมีให้เลือก2สีสำหรับความจุ128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับไปดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Lazada ร้านนี้ iPhone 13 นะครับขายโดยทางร้าน iStudio by SPVI นะครับรุ่นนี้หน้าจอ 6.1 นิ้วร้านนี้ก็มีการจัดโปร Last Flash Sale ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับโปรโมชั่น 22 ก็สามารถเก็บคูปองส่วนลดเพิ่มเติมได้จากราคาปกติ 29,900 กดสั่งซื้อสำหรับร้านนี้นะครับลดเหลือ 14,980 บาทถ้าเก็บคูปองได้ 2,000 ราคาก็จะเหลือ 12,980 บาทเท่านั้นนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้ 10 เดือนผ่อนเดือนละ 1,498 บาทนะครับหรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งก็ทำได้ทั้งหมดมีให้เลือก 6 สีนะครับสำหรับความจุมี 3 ความจุเริ่มต้นตั้งแต่ 128 กิกะไบต์ไปจนถึง 512 กิกะไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada iPhone 13 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์สำหรับโปรโมชั่น 22 นะครับเก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 15,380 บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งทำได้ทั้งหมดนะครับมีให้เลือก2สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับเป็นโปรราคาเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มาพร้อมโปรโมชั่น 22 จาก Lazada ด้วยนะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 ในช่วงนี้ก็ลองกดเข้าไปดูราคาเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนก็ได้นะครับลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio by SPVI นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 29,900 กดสั่งซื้อวันนี้ลดเหลือ 14,990 บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้มีให้เลือก5สีความจุมี3ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน15วันส่วนร้านที่2ก็จะเป็นร้านนี้นะครับ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน Shopee Mall นะครับหรือว่าร้านจากทาง Apple โดยตรงตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 5,200 เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ 48 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 406 บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งก็ทำได้ทั้งหมดนะครับมีให้เลือก 5 สี ความจุมี 3 ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee iPhone 13 ขายในทางร้าน iStudio นะครับจากราคาปกติ 29,900 กดสั่งซื้อวันนี้ลดเหลือ 14,990 บาท เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 1-2,000 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ มีให้เลือก 2 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่เดือนกุมภาพันธ์จากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ iPhone 13 รุ่นนี้นะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac 5G iPhone 13 สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 5,460 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์มีส่วนลดหรือว่าคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับอย่างเช่นคูปองส่วนลดลดอีก 390 บาทนะครับแล้วก็จะมีเป็นคูปองส่วนลดออนไลน์ลดเพิ่ม 1,000 บาทรวมถึงส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับมีส่วนลดสูงสุด 2,000 เพราะฉะนั้นอาจจะซื้อ iPhone 13 รุ่นนี้นะครับได้ที่ราคาเพียงแค่ประมาณ 3,460 บาทหรือว่าอาจจะซื้อได้ถูกกว่านั้นด้วยนะครับก็ลองไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์แบบนี้ก็ได้นะครับไปดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ iPhone 13 เป็นของค่าย True Move H นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 7,300 บาทตอนนี้มีเหลือเฉพาะสีดำนะครับความจุมี 128 กิกะไบต์โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคาส่วนลดก็จะมีส่วนลดให้นะครับเป็นส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True มานานรับส่วนลดสูงสุด 2,000 บาทแล้วก็จะมีส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์มีคูปองส่วนลด 1,000 บาทนะครับมาดูรายละเอียดของโปรโมชั่นเน็ตนะครับแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 7,300 บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โปร 1299 ราคา 8,300 โปร 1199 ราคา 8,810 บาททุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับส่วนลูกค้าใหม่ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา 7,300 บาทนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โปร 1299 ราคา 8,300 โปร 1199 ราคา 8,810 บาท ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือนนะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 7,300 บาท แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 7,300 เหมือนกัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 โปร 1299 ราคา 8,300 โปร 1199 ราคา 8,810 บาท ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือน สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 7,810 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 โปร 999 ราคา 9,810 บาท โปร 799 ราคา 19,010 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือนนะครับ ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 14,900 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 7,300 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีสำหรับความจุ 128 กิกนะครับ วิธีการสั่งออนไลน์สามารถเข้าไปสั่งได้ที่เว็บไซต์ของเขา หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ โปรใหม่ราคาใหม่เดือนกุมภาพันธ์ ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น 22 กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ